สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบานท่าครับพี่น้องครับ มาแล้วครับเพียงแต่หลังไวๆครับพ่อใหญ่โกย่างน้ำบ่ทันครับ รายงานสดจากตลาดกินซ่าครับพี่น้องครับสำหรับ น้องฮักแพงครับวรัญญาภรณ์ ครับ วันนี้มาถึงหลังเวทีแล้ว ครับ นำเสนอโดยป๋าโก้ลำเพลิน Official ตอนนี้ยังน้ำปนผมผมบ่ทันได้เห็นอยู่พี่น้อง น้องใส่เสื้อลาย ใช้ไลทนอโจมจง <laughs> จมูกน้องนางก็โด่ง <laughs> เออ สวัสดีครับ มานาดอยู่นี่แหละครับผม เตียนมันชิดกันแห้งเตียนมันชิดกันแห้งนี่เตียนมันนะแม่
ติดกับน้องฮักแพงบ่
บ่ครับบ่ติดครับใกล้ๆกัน
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
พ่อครับวงแหวนเลี้ยวรถอยู่ตรงไหน
ใกล้ๆฮะ
วงแหวนเลี้ยวรถ
วงแหวนแล้วมาจากทางใดล่ะบัดนี้ แล้วอยู่ไสตอนนี้ ฮะ วงแหวน วงแหวนไหนเลย
วงแหวนวงวงแหวนไหนลูก
อ๋อใกล้ๆใกล้ๆแล้ว
อ๋อ จอดข้างหลังเลยค่ะจอดข้างหลังเนี่ยตรง
เออเออเออ
นี่วงแหวน
ไม่ใช่แม่แล้วที่ตรงนั้นใช้แม่ยางเปียวของ
นี่อยู่ทางหลังนี่
แป๊บนึงนะคะแม่เดี๋ยวหนูเก็บของแป๊บนึง
โอเคถ้าวงแหวนวงกลมนะไม่ใช่วงแหวนนะ
ขนาดอันที่ขนาดเป็นยังก่อนมา
สวัสดีเต เอาเลยเขาเพิ่งเก็บมาแม่สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ ป้าด
เป็นตาแซ่บแท้
หอมยวยยวยอยู่โอ้
มามามา
เป็นตาแซ่บเป็นตานัว
เอาเลยแม่เอาเลยหนูกินบ้านตะกี้
เอ้า
มาบอกกินของ มาหาอายมาหาอาย
มาอ้าย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้านัทสุรศักดิ์
มันก็จะแก้ได้พอกัน
สนุกเลยครับบิวตี้เฮา
กินอย่างดีวะ จะกินข้าวหรือกินขนมจีนขนมจีนอยากกินที่ร้านกระไดหรือเปล่ากินพวกกินข้าวก่อน
แม่เป็นเอาของมาฝาก ขวาลูกขวาขวาขวา
เอาอีดี
เปลี่ยนหน้าใหม่แล้ว
บ่มีบ่มีตังเศษ
เจอนาน
ฮะ
เห็นชัดๆแล้ว
บ่มีตังเศษบ่แพง
จักร้อยก็ดี
สวัสดีครับ
ฮักแพง
เออฮักแพง
มันแอนโอลดีวะ
นั่นนั่นนั่น
ว่าไม่ได้กินง่ายดอกมารออยู่นี่ตั้งไหม
<laughs> ทั้งนี้ลูกลูกลูก ทั้งพี่ทั้งพี่
สลัดพี่ หนูมาเอาวิกหนูเอาวิกเหรอลูกอ่ะแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นู่นนู่นลูก นี่อย่าง น่าจะไม่มีอันค่ะ
โอ้นี่วะ วงกลม
ไม่สั่งสั่งกับพี่แล้ว
บัวนี่เพิ่นเอามาขายน้ำมัน
แมน เป็นล้านปะ
อ๋อเป็นร้าน ของนาก็ได้ดูง่ายง่ายดี
นี่จะเป็นที่ที่สอง
สั่งเอาวิกสั่งวิกครับพี่น้อง
ท้องนี่จะได้ท้องกันแล้ว เปลี่ยนผมสีท้องแล้วก็ต้องไปเปลี่ยน
ตรงของขี้เกียจอ่ะสิบสามขั้นตอน
แม่สบายดีนะคะ
ไปดีเลยคิดถึงลูกเหมือนเดิมคิดลูกถึงลูกสาวเหมือนเดิมเลย
เด็กเอ๋ยเด็กน้อยค่ะสวัสดีค่ะเต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่มิวครับ
สวัสดีครับ
แพงอยู่บ่นี่แม่นอยู่บ่
แมนอยู่พอ
โอ้ผู้งามจัง
<laughs>
พ่อจับมือ
อันนี้ก็คือมันในย่างยักษ์ปี
ฮักแพงไปบ่
ย่างยักษ์ปีไก่อ้วนก็ได้แต่ว่าบ่ได้กินคนหลายแล้ว
แต่ตอนแต่งตัวละแต่งตัวเลิศเลิศแล้วสิขึ้นเวทีไหมเพราะย่าพอเห็นแบบแบบแบบนี้ส่วนธรรมดาจังเถื่อ
แบบเด็กน้อยเด็กน้อยที่บ้านเนาะพ่อ
เออ
แมนแมน
พ่ออ่านคิวยังนี่
ขอบคุณนะคะ
โอ้ยมาดูบัตร
นี่แหละน้องกันแพงนี่แหละที่พอยาวมาอันนั้นมาโตหัว
เออนั่นเป่าพ่อพ่อเคยเป่าหวยแล้ว
อ๋อเป่าหัวให้
เดี๋ยวหนูไปเอาสายตั้งก่อนนะคะ
เนี่ยนะจำได้แล้ว
น้องฮักแพงนะครับผมนะครับดาราสาวสวยของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สวัสดีค่ะ
เอ้า
โชว์
ผู้ใดนี่ โอ้ คักหลายคักหลายคักหลาย
ครับขอตัวครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
ไป
แอนโนลดีวะ
ไปไป
เหมือนเดิมครับพี่น้องครับ ป๋าโก้สุริโยบ้านตาย่างบ่ทันลูกสาวคือเก่านี่นะครับสายไฟนี่ครับที่พ่อตาไกลเล่า นะ ที่เราสะดุด ล้ม เมื่อวานนี่เนาะ เย็บหลายเข็ม เอา ปลอดภัยดี แต่ว่าก็ เย็บไปหกเข็มครับพี่น้องครับ ก็พื้นหลังเวทีอาจสิบ่ บ่เรียบ ครับบ่เรียบครับการเดินหยังก็จะต้องระวังแหน่จักหน่อยครับป๋าโก้ก็ไปแฮงบ่ได้ขาก็แฮงบ่ดี <laughs> เอาพี่น้องเอ้ย
ใช่ค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
สติบ่มีสันดา
ใส่ตุ้มหูกูนะ
<laughs> กางเต็นท์เด็กกางเต็นท์
ที่เราเริ่มแต่งหน้ากี่โมง
เป็นตั้งของแล้วเปิดเป็นรับแสนนะครับ
แม่ฮักน้องมานากลับมารอตอนนี้ยังไม่เห็น
ก็เอาหรอไหม
ยัง อาหารครัว หาอาหารครัวเหมือนเดิม เอามาเต้นแล้วพี่น้องเลยครับ วันนี้เราน่าจะแสดงต่อจากวงใหญ่ ปิดท้ายรายการเพราะว่าวงใหญ่เขาจะเดินทาง วงใหญ่จะเดินทาง สวัสดีครับพระเอกครับป้า ของแจกของแจก สวัสดีครับมาแจกหลังเวที
ใครเอามาเอาได้เด้อ
เออมีโกน ครับผม ครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ที่นี้ครับขอบคุณทุกการติดตามป๋าโก้สุริโยบานดารายงานจากกินซ่าลังสิตครับพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ